สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องปองไปสุขุสุขคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย หรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากแจ๊คกี้ใจเกินร้อยแจ๊คกี้ผีบ่อยากแฟนเพจนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดรวยทรัพย์ค่ะหมอลำใจเกินร้อย มาส่งทางเลยเด้อพี่น้องเด้อคืนสุดท้ายในรอบนี้แล้วนะคะทำการแสดงอยู่ที่ตลาดนัดรวยทรัพย์นี่ศิลปินรับเชิญ บิวจิตรชริยานะคะไม่กำลังใจเนี่ยพี่น้องมาแน่เด้อมาแน่เด้อเวทีตอนนี้ตั้งเรียบร้อยแล้วมึงเนี่ยคนไหน คนไหน เดินปูดย่างดีพี่น้องเอ้ยสะดวกสบาย เนี่ยสะดวกสบายต่อการรับชมหมอรำใจเกินร้อยค่ำคืนนี้มาเด้อพี่น้องตลาดรวยทรัพย์ บางพลี มึงเนี่ยคนไหน เรียบร้อยพอแห้งหรอ มาส่งถ่ายหมอลำใจเกินร้อยน้ำกันมือนี้พบพ่อกับบิวจิตรชริยาไปครับน้องทาด คือแหล่ทวะ
โอ้ย
ดำคือไผวะ มาเด้อพี่น้องมามามาให้กำลังใจเอาเขาจะออกทางไหน มามีประตูติทัด มามีประตูติ เอาคือว่าใส่ โอ้ยบ่แล้วเพิ่นบอกแล้วเด้แฟนคลับสิเข้าไปหาได้จังไหนโอ้ย แฟนคลับให้ตาหลาย ฮะ ครับ มาทุกฝ่ายทุกแผนกก็กำลังจัดเตรียม ทุกแผนกก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ วันนี้เริ่มแสดงที่สองทุ่มจนถึงตีสามนะคะเวลายาวยาวยาวมากเลย ยาวมากเลยครับ
อะไร
ไม่
ไม่พนะอะไรไม่พนะ
ไม่มีอะไรไง
ตอบไม่ตรงคำถามเลยนะ
หมานไหม
ก็ไม่มีอะไร
หมานไหม
หมานอะไรเลขเหรอ จุก มันไม่ออกห้าเจ็ดเจ็ดเว้ยมันไปออก เจ็ดหา เจ็ดเจ็ดนำห้าเจ็ดนำมันอั้นแต่ว่าเจ็ดเจ็ดมันไม่อั้นแต่มันไม่ออกไง
ก็เลยจุกเลย
ก็เลยไม่ถูกนะคะ น้องจนพระวนล่างค่ะ เข้าไปฟังเลยค่ะตามเพลงเลยนะคะ น้องจนพระบนล่างค่ะ เออตามเพลงเลยนะคะน้องจนพระบนล่างค่ะ ไม่ต้องถามกันค่ะ น้องจนพระบนล่างค่ะ เลขห้าเจ็ดกับห้าแปดเลขแม่มันยังออกแต่เลขอัน แม่นว่าพระเอกตา
บ่ออกจังไดมันอ่านสุโตแหม
ก็มันอันเนาะ เออโอเคครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์สาวจากกีในเรื่องค่ะเด้อบ๊ายบาย